เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับ Opening Show นะฮะชุด Miracle of Beauty ด้วยนะครับ จากสาวงามผู้เข้าประกวดทั้ง 30 คนครับ
ขอเสียงปรบมือ
สวัสดีค่ะ หมายเลข 18 ชื่อนางสาวปุญญนุชวิภาค อายุ 23 ปี ส่วนสูง 165 เซนติเมตร น้ำหนัก 48 กิโลกรัม ขณะนี้กำลังศึกษาอยู่คณะบริหารธุรกิจ สาขาการโรงแรมและท่องเที่ยว ชั้นปีที่ 1 วิทยาลัยราชพฤกษ์ค่ะ
นี่ไปไหนอ่ะ นี่ไปไหน มันจะไม่มั่นใจเนอะ
ค่ะเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าหลากหลายชุดนะคะ จนมาปิดท้ายที่ยูนิฟอร์มของน้องๆที่สวมใส่แล้วก็สง่างามสมวัยมากๆอะไรคะ
ครับผม แนนครับ ยิ่งดึกดาวยิ่งจรัสแสงนะครับ
โอ้โห
ผ่องขึ้นทุกคนเลยผ่องมากๆบางคนบอกว่า
พี่เสริคะขออนุญาตได้ไหมคะ
เอาล่ะเรียกได้ว่า นางแบบของเรามีแม่นมแล้วนะครับหลายคนเริ่ม
ไม่กล้าไม่น่ายืนเลยนะ เป็นจุดด่างพร้อยของเวทีเลยอะอารมณ์เสีย
นมแน นนมแนนนมแนนอยู่นี่
เอาอย่างนี้ดีกว่า การที่เราให้น้องๆได้โชว์โฉมหลายๆรอบแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ครับ ทำไมฮะ
เพราะว่าความงามและบุคลิกที่โดดเด่นของเธอจะได้ฉายแววเพื่อจะมารับรางวัลพิเศษทั้ง 6 รางวัลของเราในช่วงนี้นั่นเอง
เราจะประกาศได้เหรอครับ
ถูกต้องค่ะ
ครับผม
เราจะเริ่มจากเราก็จะต้องคือถ่ายภาพสวย
ครับ
ดูโดดเด่นในมุมกล้องอย่างเงี้ย
มีรางวัลอะไรบ้างครับผม
มีสิคะคุณขารางวัลนี้น้องจะได้รับรางวัลเป็นสายสะพาย
ครับผม
ทุนการศึกษา 10,000 บาท กล้องดิจิทัล Canon XS 200 IS ค่ะ
และในโอกาสนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับร้อยเอกสุนทรบรรณมงคลนะครับ
อยู่ในมือเราแล้วเรียบร้อยค่ะพี่เสิร์ชค่ะ
เราจะเริ่มต้นที่รางวัลแรกนะครับตอนนี้พร้อมแล้วนะครับกับรางวัล Miss Canon Photogenic 2009 นะครับ เราจะประกาศเลยไหม
ได้แก่ หมายเลขได้แก่ โอ้โห น้องๆแทบจะหยุดหายใจกันเลยทีเดียว